ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่วันดีๆ แบบนี้ครับทุกท่านครับกับ Eminence Day นั่นเองนะฮะกับ
เสียงปรบมือเป็นการต้อนรับคุณสุชานันท์อัจฉริยะสุชากรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทเอมิเนน
การที่จะทำไปถึงเป้าหมายนี้ได้เลยอะแน่นอนว่ามันจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเราทำคนเดียว
อ่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จขององค์กรต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณกุ๊กไก่นะฮะ
Eminence เย้ เย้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  ครบถ้วนครับ โอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านครับไปเปลี่ยนชุดกันได้เลยครับ